เจริญพรทุกๆคนนะ มารวบรวม พลัง ของจิตใจ กลับคืนมากัน การสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง นะด้วยความมีสติ นะจิตใจของพวกเราส่วนใหญ่ แล้วก็ เริ่ม กลับ คืนสู่ สภาวะความตั้งมั่น พอสมควร นะเพราะฉะนั้นจากนี้ไป เราก็จะ รวบรวมพลังของจิตให้มากขึ้นไปกว่าการสวดมนต์ โดยการมาสนใจอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง เราจะใช้ลมหายใจ นะเป็นเครื่อง เจริญสติ นะเป็นที่รวมความสนใจของเรา นะก็ให้ร่างกายทำงานไปตามธรรมชาติ นะหายใจตามปกติ ตามความต้องการของร่างกาย นะนั่งสบายๆหลังตั้งตรง ลำคอตั้งตรง นะร่างกายก็หายใจไป ความสนใจของเราทั้งหมด นะให้มาอยู่ที่ บริเวณ ทางเข้า และทางออกของลมหายใจ ลมหายใจไหลเข้า นะเราก็รู้ว่าลมกำลังไหลเข้า ลมหายใจไหลออก ก็รู้ว่าลมกำลังไหลออก ลมหายใจตามธรรมชาติ นะมันก็จะค่อยๆ ไหลเข้าไหลออก ไปตามวาระของมัน นะจิตของเรา ก็จะรู้อยู่ที่ ระบบการหายใจตรงนี้ ให้มันต่อเนื่อง นะเวลาจิตสนใจอะไรต่อเนื่อง นานๆ พลังของจิต นะมันก็จะ มารวมอยู่ที่ตรงนั้น นะจิตที่มีพลัง นะจิตที่มี การรวมตัวเข้ามานะพลังของจิตนี้มีความมหัศจรรย์ นะถ้าเราสามารถฝึกปฏิบัติ ให้มัน ชำนิชำนาญ ให้สติของเรา สามารถต่อเนื่อง นะอยู่กับลมหายใจ ได้นานถึงระดับหนึ่ง นะจิตของพวกเรานี่แหละ นะมันจะกลั่น พลังงานของตัวจิตเองขึ้นมาได้ นะจิตที่มีพลังเนี่ยนะเราสามารถที่จะ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นะทั้งประโยชน์ ในการ ทำให้จิตเข้มแข็ง หนักแน่น มั่นคง นะเวลาจิต เข้มแข็ง หนักแน่นมั่นคง นะมันก็จะทำให้เรา ไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามา กระทบกระเทือนจิตใจ ที่เข้ามาท้าทาย การดำเนินชีวิตของเรา ที่เข้ามา ยั่วยวน นะยั่วยวนสิ่งที่ มันนอนเนื่องอยู่ในจิต นะก็คือกิเลสของพวกเรา นะจิตที่หนักแน่น มั่นคงเข้มแข็ง ก็จะ ไม่หวั่นไหวต่อ การมารบกวน นะหรือ อาจจะมีปฏิกิริยาบ้าง แต่มันก็ดีกว่านะดีกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกจิตให้เข้มแข็ง นะคนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยนะจิตใจก็จะ แกว่งซ้ายทีขวาที นะหรือกระเพื่อมขึ้นลงไปตาม การกระทบเกี่ยวข้อง ของอารมณ์ต่างๆ กระทบ ให้เกิด ความรู้สึก นะจากที่ นะจิตอยู่เฉยๆนิ่งๆ เวลามีอะไรมากระทบ แล้วกระตุ้น นะทำให้เกิดความรู้สึกดีทั้งหลาย นะถ้าจิตที่ไม่มั่นคงไม่เข้มแข็ง นะมันก็จะ ไหลไปตามความรู้สึกดีๆนะปรุงแต่ง คิดนึก ที่จะนะไปตามอารมณ์นั้นๆอยากที่จะให้อารมณ์นั้นๆมันอยู่นานๆนะหรือไม่ก็ วิ่งแสวงหาให้มันมากขึ้น นะหรือมากระทบ กระตุ้น นะให้เกิดความรู้สึก ที่เราไม่ชอบไม่พอใจทั้งหลาย นะจิตที่ไม่เข้มแข็ง จิตที่อ่อนแอ นะก็จะ ถูกครอบงำนะด้วยอารมณ์ ด้วยโทสะ นะโดยที่เราก็ไม่ทันรู้ตัวนะว่า ถูก โทสะครอบงำไปแล้ว นะก็เป็นไปตามอำนาจของโทสะ นะทำให้เรา กระทำ หรือ พูดอะไรออกไป นะด้วยอำนาจของ นะตัวโทสะนั้นๆ ก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็อาจจะ ทำผิดพูดผิดไปแล้ว นะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่า นะตัวกำลังของสติ นะมัน ไม่สามารถระลึกได้ทัน นะปล่อย หรือไม่ก็ไม่ทันได้รู้ตัวว่า นะกิเลสนะคือโทสะนั้นมันได้คืบคลานครอบงำเข้าไปในหัวใจตั้งแต่เมื่อไหร่ นะซึ่งแตกต่างกับ คนที่ฝึก นะฝึกอย่างสม่ำเสมอ นะฝึกให้จิตนั้นมีกำลังอยู่ นะมีความเข้มแข็งมีความหนักแน่น นะมีเกราะป้องกัน นะคือตัวสติ ที่ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องจนกลายเป็นพลังของจิตที่มี นะมีอานุภาพขึ้นมา เวลาอะไรมากระทบมันก็จะไม่หวั่นไหว เหมือนคนที่ไม่ได้ฝึกนะ ทีนี้การฝึกมันก็มีหลายระดับ นะหลายระดับ ของกำลังของสติและสมาธิ นะในระดับที่พอที่จะใช้งานได้เนี่ย นะมันต้องเป็นระดับที่ เรา สามารถทรงตัวอยู่ได้นะ มีสติอยู่กับการดำเนินชีวิต นะการใช้ชีวิต ตลอดทั้งวัน นะเกี่ยวข้อง กระทบสัมผัสกับอะไรแล้ว นะก็มีสติ นะคอยมีสติระลึกอยู่เนืองๆนะรู้อยู่ว่าเรากำลังทำอะไร แล้วก็ รู้ละเอียดลงไปกว่านั้นอีกว่า นะสิ่งที่เรากำลังทำ นะมันเป็น ไปเพื่อความเจริญ ของกุศล นะอยู่หรือเปล่า นะเป็นไปเพื่อ ความ งอกงามของคุณงามความดีต่างๆอยู่ นะเราก็ ทำนะ แต่ถ้าสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือกำลังพูดอยู่ นะมันเป็นไปเพื่อความ เสื่อมลงของกุศล นะมันเป็นการสนับสนุน ธรรมะในฝ่ายอกุศลทั้งหลาย นะไม่ว่าจะใน ลักษณะใดก็ตาม นะตัวสติ ในระดับที่ใช้งานได้ นะจะต้องสามารถแยกแยะได้นะ มีกำลังของสติมากพอ นะที่จะทำให้เราแยกแยะ นะว่า ธรรมะ ในขณะนั้น สภาวะจิตในขณะนั้นๆเรากำลัง เจริญในฝ่ายกุศลหรืออกุศล นะ หรือว่า กลางๆเฉยๆนะ อันนี้ก็เป็นในระดับใช้งานทั่วๆไป แต่ถ้าละเอียดลงไปกว่านั้นอีก นะนักปฏิบัติที่ พัฒนากำลังของสติให้มากขึ้นไปกว่านั้น นะก็จะ นอกจากสติระลึกอยู่กับกุศลและอกุศล แยกแยะได้แล้ว นะเราก็จะมีสติที่ละเอียดลงไปกว่านั้นอีก นะสติที่สามารถระลึกได้อยู่กับความรู้สึก ของร่างกาย นะสังเกตสิ่งที่มันเป็นของละเอียดต่างๆนะเพราะว่าตัวความรู้สึกนี้แหละนะมันเป็นตัวกระตุ้น นะ กระตุ้นการทำงานของกิเลสนะ นะแต่ตรงนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติที่มากขึ้นนะมีการเจริญ สติในระดับ นะที่ต้องใช้ความต่อเนื่องนะในการปฏิบัติ นะซึ่งพวกเราบางคนก็มีประสบการณ์แล้วก็ปฏิบัติกันอยู่ นะแต่หลายคนอาจจะยังไม่ สามารถปฏิบัติต่อเนื่องได้ถึงขั้น นะที่จะไปรับรู้ความรู้สึกต่างๆนะตามร่างกาย นะเราก็มา เติมกันนะเติมไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆนะสักวันหนึ่ง นะกำลังของสติ กำลังของสมาธิ นะมันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับไป นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเติมพลังให้กับสติ ให้มันต่อเนื่อง นะเพื่อจิตของเราจะค่อยๆนะมีอานุภาพมีพลังขึ้นมานะโดยที่ไม่ต้อง คาดหวังอะไร นะแค่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆนะ อยู่ด้วยความ สนใจที่จะเรียนรู้ลักษณะของลมหายใจ นะเราจะไม่ใช่แค่อยู่กับลมเฉยๆโดยไม่ นะโดยที่ไม่ได้ใส่ใจ มันต้องมีการใส่ใจเข้าไป ใส่ใจเข้าไปในรายละเอียด นะในลักษณะที่กำลังเปลี่ยนแปลงของลมหายใจ นะรู้ว่าลมไหลเข้าเนี่ย กับลมไหลออก นะรู้อย่างต่อเนื่องไปเนี่ย นะมันจะเห็น มันจะมีการสังเกตลักษณะของลมอยู่ตลอดเวลา ลมสั้น ก็รู้ว่าสั้น ลมยาวก็รู้ว่าลมหายใจยาว ลมหยาบก็รู้ว่าลมหายใจหยาบ หรือลม เริ่มละเอียดเบา เราก็รู้นะว่าลมมันละเอียดแล้ว แล้วเราก็จะสังเกตให้มันชัดเข้าไปอีก ว่าลมหายใจที่ไหลเข้า มันเข้าทางรูจมูกซ้าย หรือรูจมูกขวา หรือลมหายใจเข้าทั้งสองรู อันนี้เราก็จะใช้การสังเกต ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่ว่าการสังเกต ลักษณะของลมก็ดี สังเกต รายละเอียดว่าลมเข้าซ้ายหรือขวาก็ดีเนี่ย มันจะทำให้เรา ไม่ขาดสตินะ ไม่หลงไป ไม่เพลินไปกับลมสบายๆเฉยๆนะ นะ เราปฏิบัติกันไปนะ อยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สังเกตไปเรื่อยๆ นะ ด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา นะ ด้วยจิตที่วางเฉย นะ ไม่ว่าลมหายใจจะเป็นอย่างไร นะ เราก็รู้มันไปตามนั้น ไม่อยากให้มันเป็นแบบใดแบบหนึ่ง หรือไม่ปฏิเสธ นะ ว่ามัน เราไม่ชอบลมแบบนี้ อยากให้เป็นอีกแบบหนึ่งนะ พร้อมที่จะยอมรับ ทุกลักษณะของลมหายใจ หรือพร้อมจะยอมรับทุกสภาวะ ทุกความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ นะ ยอมรับมันได้นะ อะไรก็ได้ ยอมรับได้หมด จิตของเราก็จะได้ เป็นกลาง นะ วางเฉยกับมัน นะ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะ